สวัสดีครับ พบกับเราในช่องสีดอโพเงินครับผม วันนี้เราจะมาตัด อ้อยไปให้น้องสีดอโพเงินครับผม เพราะว่า มี เจ้าของสวนเขาให้มาตัดออกครับผม เจ้าของสวนเขาให้มาตัดออกจากสวนเขาเขาจะปลูกหญ้าให้วัวครับผม อ้อยที่เรามาตัดวันนี้ครับผม จะเป็นอ้อยดำนะครับผม อ้อยดำ อ้อยกรอบครับ โอ้อ้อย อ้อยเป็นอ้อยอ้อยหวานนะครับนี่อ้อยกรอบอ้อยหวาน เราก็จะตัด ให้เต็มรถพอครับผมวันนี้เต็มรถ เราก็ใช้รถซาเล้งมาครับผม เพราะว่ามีแต่น้ำเลยครับฝนตกทั้งวันครับผม ดู ทาง ทางที่เรามามีแต่น้ำเลยครับผม น้ำน้ำท่วมทางเลยครับผม ก็อยู่ที่หมู่บ้านติดกันนี่แหละครับผมญาติญาติเขาบอกว่ามีอ้อยครับผม เลยมาเอาครับผม เดี๋ยวผมก็จะพาเดินดูอ้อยก่อนนะครับผม โอ้วันนี้น้องพงเงินคงจะได้กินอ้อยดำเนี่ยอ้อยดำที่เป็นอ้อยที่ช้างชอบที่สุดเลยนะครับนี่ เพราะว่ามันกรอบ เปลือกบางครับผมเปลือกบาง เปลือกบางมากเลยนะครับผม ก็ได้อยู่ครับผม รถซาเล้งหนึ่งครับผมหนึ่งซาเล้งนี่ หนึ่งซาเล้งครับผม วันนี้เราก็มาตัดสองคนครับผม ตัดสองคนส่วน คนนี้ก็ถ่าย อีก ก็จะไปแบกอ้อยขึ้นรถนะครับผม โอ้ วันนี้โพเงินได้กินอ้อยกรอบนะครับผม นานๆได้กินนะครับไม่ ไม่เหลือเลยนะครับอ้อยกรอบเนี่ย เป็นอ้อยที่ช้างชอบที่สุดเลยในอ้อยกรอบ เยอะอยู่นะครับนี่เยอะอยู่ น่าจะตัดสองวันเลยครับนี่ เพราะว่าวันหนึ่งน่าจะเอาไปไม่หมดหรอกครับนี่ เต็มรถแล้ว เพราะว่าทางที่เรามานี่โอ้น้ำ ฝนตกทั้งวันครับผมน้ำเยอะน้ำแฉะมากเลยนะครับผม ไม่รู้ว่ารถเราจะออกได้ไหมนี่รถซาเล้งเรานี่ เพราะว่ามันแฉะมากเลย น้ำก็ท่วมป่าอ้อยนะครับนี่ น้ำท่วมป่าอ้อย โอ้ นี่ก็เป็นหลานครับผมมาช่วยตัด ไม่ได้ไปโรงเรียนก็มาตัดหญ้าให้ช้างนี่แหละครับผม ดูรถเราครับผมออกได้ไหมเนาะถ้าใส่เต็มซาเล้งนี่ ดู เขาให้ตัดก็เพราะว่า เขาจะปลูกหญ้านะครับนี่ เขาจะปลูกหญ้าให้วัวเขาเลยให้มาตัดออกจากที่ของเขาครับผม เขาให้มาตัดออกจากที่ของเขาครับผม ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วครับผม เอาอ้อยมาถึงบ้านแล้วก็เอาน้องโพเงินอาบน้ำแล้วครับผม อาบน้ำก็เข้ากินหญ้าเลยครับกินอ้อยเลยนะครับนี่ กินอ้อย วันนี้ก็ฝนคงจะตกทั้งวันนะครับผม ฝนคงจะตกทั้งวันครับผม ดูบ้านของสีดอโพเงินนะครับนี่ ข้างบนก็จะเป็นแสลมมุงกันแดดกันฝนครับผมกันแดดได้แต่กันฝนไม่ได้ครับผม กันแดดได้แต่กันฝนไม่ได้ครับผม อันนี้ก็เป็นอ้อยที่เราไปตัดมาครับผม ก็เยอะอยู่นะครับนี่ ได้กินวันหนึ่งสองวันอยู่ครับ ต่อข้างหน้าไปก็จะเป็นกองสับปะรดครับผม กองสับปะรด โอ้ ดูน้องโพเงินกินนะครับผมเป็นอ้อยกรอบเลยนะครับนี่ ถ้าเข้ามาอยู่ที่นี่ก็จะกิน แล้วก็ดินทรายครับผมเล่นดินทรายด้วยนะครับผม ก็กองดิน ทรายให้น้องเล่นครับผม น้องจะได้อารมณ์ดี ตรงที่เราผูกนี้เราก็จะผูกอยู่ติดบ้านนะครับผมบ้านของ สีดอโพเงินเลยนะครับผมอยู่ติดบ้านเลยเพราะว่าเราไม่ได้เอาไปครับผมวันนี้เพราะว่าไม่มีแดด ฝนตกทั้งวันแน่ครับผมวันนี้ โอ้ เล่นดินอย่างเดียวแล้วครับ อ้อย อยู่ที่นี่ก็ไม่สนใจเลยครับ เล่นดินไม่สนใจอ้อยเลย โอ้ โอ้เล่นแต่ทรายเลยครับผม อ้อยไม่สนใจเลย กินอ้อยหน่อยดิ โอ้โห เล่นแต่กองทรายนี่ก็เป็นกองทรายน้องนะครับกองไว้ให้น้องเล่นครับผม ข้างบ้านเลยนะครับผม อยู่ข้างบ้านเลย เล่นเลยครับ เป็นกองทรายน้องเลยเล่นเลย น้องก็จะเล่นแล้วก็นอนอยู่อย่างนี้ครับทั้งวันนะครับผม เล่นด้วยนอนด้วยโอ้โห นอนลงเร็วนอนลง โอ้ร้องด้วยนะครับผมมีเสียงร้อง เขาคงจะมีความสุขกับผมกับการเล่นดินครับผมเล่นทรายครับผม ถ้าฝนตกอย่างนี้เราก็เอาทรายมาลงให้น้องเล่นจะไม่ได้แฉะครับผมนี่พื้นที่น้อง ไม่แฉะครับผม แต่ถ้าเป็นดินแบบนี้ครับผม น้องเดินรอบสองรอบก็แฉะแล้วครับผม จะไม่ค่อย เหมือนดินทรายครับผม พอเงินมาสวัสดีคุณแม่หน่อยเร็วพอเงินครับก่อนเร็วครับ ครับเร็วครับ สวัสดีครับก่อนครับ โอ้ไม่สวัสดีคุณพ่อเลยครับผม สวัสดีครับก่อนครับ ครับ สวัสดีครับก่อนครับ เร็วสวัสดีครับ ครับ เสียงก่อนเสียง ครับ โอ้โหไม่สนใจเลยครับผม สนใจแต่ดินทรายครับไม่สนใจพ่อเลยครับผม ทรายกับอ้อยครับผมสนใจ โอ้นอนเล่นอย่างเดียวเลยครับผม ไม่สนใจเลยว่าพ่อสั่งให้ สวัสดีก็ไม่สวัสดีครับผม น้องก็จะนอนทั้งวันเลยนะครับถ้าได้กองทรายอย่างนี้นอนหลับเลย ไม่สนใจอ้อยเลยครับผมจะนอน ตอนค่ำเราก็จะพาน้องเดินนะครับเดินออกกำลังกายทุกวันนะครับผม ท้ายคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ